เราจะเล่าเรื่อง Fortnite นะ เรื่องราวทดลองของ Fortnite คือความพยายามที่จะสร้างประสบการณ์ความบันเทิงแห่งอนาคต ทำไม Fortnite ถึงมีเรื่องราวเป็นเกมที่มีผู้เล่น100คนทิ้งตัวลงบนเกมการ์ตูน แต่งตัวเป็นกล้วยหรือฮีโร่ Star Wars รวบรวมปืนและอุปกรณ์อื่นๆ และพยายามกำลังซึ่งกันและกัน จนกว่าจะเหลือเพียงคนเดียว เมื่อเสร็จแล้วคุณจะเข้าคิวและลองอีกครั้ง แต่ภายในแฟนเวิร์ดเกมยิงแบบผู้เล่นหลายคนนี้ Fortnite ได้กลายเป็นหนึ่งในการทดลองเล่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและกล้าหาญที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างต่อเนื่องแต่การแสดงสดที่คนหลากหลายล้านคนได้สัมผัสไปจนถึงภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากผู้กำหนดฮอลลีวูดทีมของงานของ Epic ได้ทดสอบแนวคิดใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง โดยใส่องค์ประกอบการเล่าเรื่องในลักษณะที่ทำให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและมีความเป็น Fortnite เป็นหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอาจจะเป็นเกมที่สร้างผลกระทบทางวัฒนธรรมได้มากที่สุด และสำหรับโดนัลด์ มัสตาร์ดหัวหน้าเจ้าหน้าที่สร้างสรรค์ของ Epic Games มันเป็นโอกาสที่เขาจะมองข้ามไปไม่ได้สำหรับผมแล้วมันเป็นโอกาสที่จะสร้างเกือบจะเป็นสื่อใหม่ มัสตาร์ดบอกมิน มุ่งเน้นไปที่การเล่นเรื่องที่เห็นได้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้หลังจากการเปิดตัวของฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนใหญ่ของเกมเป็นครั้งแรกที่มีผู้เล่นสามารถเล่นผ่านภารกิจแบบคนเดียวกันได้ ซึ่งเป็นฉากสั้นๆที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ซึ่งพวกเขาได้รับคำแนะนำจากผีเสื้อเรืองแสง เพื่อช่วยฟื้นฟูความเป็นจริงโดยนำเสนอจุดเด่นแบบดั้งเดิมของการเล่าเรื่องวิดีโอเกมเช่นบทสนทนาและคัตซีน และสำหรับมัสตาร์ดนี่คือสิ่งที่เขาทำมาระยะหนึ่งแล้ว โดยพื้นฐานและเราอายุ3 ปีครึ่งและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ในที่สุดแล้วที่จะแบบมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเจ้าหน้าที่โจ๊ดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเล็กน้อย ดูสิ พวกเขากำลังพูดกัน เกิดขึ้นเล็กน้อยดูสิดูทีจริงๆแล้วแต่สำหรับส่วนใหญ่ และมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แต่มันกลายเป็นเรื่องที่ละเอียดน้อยลงในการก้าวไปข้างหน้าเขาอธิบาย แนวคิดในการเล่าเรื่อง ใน fornite ไม่ใช่เรื่องใหม่ มัตตาร์ดบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ แผน ตั้งแต่แรกเริ่ม นับตั้งแต่โหมด Battle Royale ของ fornite เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2017 และมันไม่ใช่แค่การคิดในภายในถึงมันเป็นองค์ประกอบ ความสำคัญของประสบการณ์ แนวทางของเราตั้งแต่เริ่มต้นหรือเป้าหมายของเราคือการสร้างความบันเทิงในวงการอย่างแท้จริงได้ อย่างไร และฉันก็คิดว่าเสมอว่าที่มี การทำเช่นนั้นคือผ่านการเล่าเรื่องมัตตาดอธิบายมันอาจจะไม่จำเป็นต่อการเรื่อง ราวในโครงการ สามองค์ขี่ ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครแบบดั้งเดิมแต่ความยิ่งทันหนดและมีเหตุผลของสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นมีความสำคัญอย่างยิ่งที่มีผู้คนจะต้อง ยึดติดกับประสบการณ์ความบันเทิงนั่นก็คือการชี้นำและ ปรัชญา ของเรา ก้าว เขาก้า Fortnite มีเรื่องราวเพราะความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมหมดเรื่องราวดีๆ Fortnite มีเรื่องราวเพราะความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดมีเรื่องราวดีๆความท้าทายก็คือ การเล่าเรื่องนั้นอย่างไรตั้งแต่ Fortnite เป็นเกม มีผู้เล่นหลายคน ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่กังวลเกี่ยวกับการเอาตัวรอดและการยิง การเล่าเรื่องโดยการออกแบบไม่สามารถตรงไปตรงมาได้ประการหนึ่ง นอกเหนือจากการแสดงสดแล้วผู้เล่นมักจะไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พวกเขากำลังจะเห็นผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นรูปในรูปแบบของสถานที่หรือรายการใหม่ หรือนั่นกำลังเกิดขึ้นแต่คุณเห็นบางส่วนเท่านั้นมัตตาดกล่าวคุณเห็นแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น รอบตัวคุณแทนที่จะเห็นทุกอย่างที่อาเจอร์โจ กำลังทำหรือ The Seven กำลังทำอยู่มีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วกำลังคืบหน้าและหลายครั้งที่คุณออกไปนอกโลกเพื่อดูผลลัพธ์ ของสิ่งเหล่านั้นแต่ไม่จำเป็น ช่วงเวลาที่นำไปสู่สิ่งนั้นและในขณะที่มีตัวละครที่สำคัญในจักรวาล Fortnite การเล่าเรื่องไม่ได้ถูกต้องบอกเล่าจากมุมมองใดมุมมองหนึ่งโดยเฉพาะไม่มีตัวเอกที่แท้จริง หรืออย่างน้อยก็ไม่ชัดเจนเรื่องราวเชิงเส้นส่วนใหญ่เล่าผ่านเรื่องของตัวละครมัตตาอธิบาย Star Wars เป็นจักรวาลที่ยอดเยี่ยมแต่จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของการเดินทางของ ลุค และตัวละครเหล่านี้คุณใส่ใจตัวละคร เหล่านี้และการเดินทางของพวกเขาเป็นอย่างไร และมันก็เกิดขึ้นในฉากอันที่มหัศจรรย์ และยอดเยี่ยมที่คุณสนใจเช่นกัน แต่เป็นเลนตัวนั้นจริงๆ และเรื่องราวส่วนใหญ่จะบอกไว้ให้ทิศทางนั้น ใน Fortnite ตัวละครนั้นตัวละครหลัก มันนั่นไม่ใช่พีลี่หรือเอเจอร์โจ หรือใบหน้าอื่นๆที่เป็นสัญลักษณ์ในขณะนี้จากเกม แต่เป็นเกาะนั่นเอง หรือของ Fortnite คือตัวละคร หลังมัตตาดกล่าวฉันจะให้โค้งนั้น ฉันจะให้การเดินทางและถ้าเราทำถูกต้องจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะลงทุนในตัวละครนั่นหรือไม่ นั่นเป็นเหตุผลทำไมเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น อย่างดาวหางเข้ามาฉันอยาก ให้ ส่งผลต่อตัวละครมันจะทิ้งรอยไว้อย่างถาวรดาวหางจะออกจากหลุมขนาดใหญ่ เครื่องมือการเล่าเรื่องที่ทรงพลังที่สุด อย่างหนึ่งของ Fortnite ก็คือการเล่าเรื่อง สิ่งแวดล้อมมันคือเกมของเหตุการณ์ใหญ่ๆการปล่อยจรวดการต่อสู้ระหว่าง มอนสเตอร์สูงต่างหากหลุมดำและแต่ละคนก็ทิ้งความประทับใจ ถาวรไว้บนเกาะหลังจากจรวดเปิดตัวในปี 2018 มีความแตกมองเห็นในท้องฟ้าหลังจาก การต่อสู้ระหว่างเครื่องจักรกับไคจูโครง กระดูกขนาด มหึมากลายเป็นสถานที่ใหม่ ให้เยี่ยมชมและหลุมดำก็แนะนำตัวละครนำใหม่ ในรูปแบบของเกาะใหม่ เกาะแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีผู้เล่น มาร่วมกันออกไปเที่ยวและยิ่ง ที่แต่ละอื่นๆ แต่ก็ยังเป็นโลกเสมือนจริง เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่แปลกประหลาดของตัวเอง มาตาดกล่าวว่าเกมนี้มีโครงเรื่องที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด และเขารู้ว่าทุกอย่างกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน แต่เนื่องจากธรรมชาติของ Fortnite เส้นทางสู่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผู้เล่นทำหรือพูด เขาเปรียบเสมือนการเล่าเรื่องแคมป์ไฟซึ่งคุณอาจจะปรับแนวการเล่าเรื่องตามปฏิกิริยาของผู้ชมของคุณ เรื่องราวที่รู้สึกเหมือนถูกเล่าในชั่วขณะหนึ่ง เรากำลังพยายามเล่าเรื่องที่รู้สึกเหมือนกำลังถูกบอกเล่าให้คุณฟังมากให้มากแค่ไหน ให้สุดเท่าที่จะทำมัตตาดอธิบายคุณและฉันกำลังนั่งอยู่รอบกองไฟในตอนนั้นกลางคืนและฉันเป็นแบบนี้ เราเลยออกไปอยู่ในป่าแล้วฉันก็ได้ยินเสียง เรื่องราวรู้สึกเหมือนกำลังถูก หล่อหลอมในชั่วขณะหนึ่งและถูก หล่อหลอมโดยวิธีที่คุณตอบสนองต่อเรื่องราวที่เล่าให้คุณฟัง ฉันบอกได้เลยว่า โอ้ เรื่องตลกนั้นไม่ถูกต้อง มันเป็นอินโฟอิเล็กหน่อย ก็ต้องลาไปแค่นี้เพราะว่ามันยาวหน่อยเดี๋ยวมาอ่านกันอีกรอบนึงนะ เตรียมตัวนะครับ บ๊ายบาย